5 เรื่องห้ามทำสำหรับคนเป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าเป็นโรคทางจิตเวชที่ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ความคิดและพฤติกรรม การดูแลตัวเองจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก หนึ่งในวิธีดูแลตัวเองที่ดีคือการหลีกเลี่ยง พฤติกรรมที่อาจทำให้อาการแย่ลง พฤติกรรมที่คนเป็นโรคซึมเศร้าควรหลีกเลี่ยงมีดังนี้ 1. อย่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว การพูดคุยกับคนใกล้ชิดเช่นครอบครัวเพื่อน หรือผู้เชี่ยวชาญทางจิตเวชจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นและได้รับการสนับสนุน การเปิดใจและแบ่งปันความรู้สึกจะช่วยให้คุณ รู้สึกไม่โดดเดี่ยวและเข้าใจตัวเองมากขึ้น 2. อย่าตัดขาดจากสังคม การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพจิต การใช้เวลากับคนที่คุณรักหรือทำกิจกรรมกลุ่ม จะช่วยให้คุณรู้สึกมีส่วนร่วมและมีความสุขมากขึ้น แม้ว่าคุณจะไม่อยากทำอะไรก็ตาม การพยายามออกไปข้างนอก หรือทำกิจกรรมบ้างก็เป็นสิ่งที่ดี 3. อย่าใช้สารเสพติด แอลกอฮอล์และยาเสพติด อาจทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นชั่วคราว แต่ในระยะยาวจะทำให้อาการซึมเศร้าแย่ลง และส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจของคุณ 4. อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่เฉยๆ การออกกำลังกายเป็นวิธีที่ดี ในการปรับปรุงอารมณ์และลดความเครียด แม้จะเป็นการออกกำลังกายเบาๆ เช่นการเดินหรือการทำโยคะก็สามารถช่วยได้ 5. อย่าหยุดทานยาตามที่แพทย์สั่ง การทานยาตามที่แพทย์สั่งเป็นสิ่งสำคัญมาก การหยุดทานยาเองอาจทำให้อาการกำเริบ และกลับมาแย่ลงได้ สิ่งสำคัญที่ต้องจำคือโรคซึมเศร้าสามารถรักษาให้หายได้ แต่ให้การรักษาที่เหมาะสมและการดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง คุณจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้ง หากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับยาควรปรึกษาแพทย์เสมอ